สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนภาษานอกห้องเรียนค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่จะมาสอนเกี่ยวกับเซตอวัยวะในร่างกายอีกแล้วค่ะ ครั้งก่อนมีคำว่าหัวไปแล้วเนาะ อาตมะของเรา ครั้งนี้เราก็มีคำว่าฮานะ ฮานะนะคะ ที่แปลว่าจมูกนั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะเซนเซมีคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าฮานะทั้งหมด หก คำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันว่ามีคำอะไรบ้าง คำไหนที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน มาเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำว่า ฮานากะทะไก ฮานากะทะไก ถ้าแปลตามตัวเนี่ย มันก็จะแปลกๆนิดนึงเนาะ จมูกสูง หรือว่าจมูกแพงก็ได้ใช่ไหม อันนี้คืองงมากเลยแปลว่าอะไร จริงๆแล้วเนี่ยคำนี้มันคือหมายถึงเรารู้สึกภูมิใจ ภูมิใจแล้วแบบว่าจมูกมันแบบว่า เชิดสูงขึ้นมาอย่างนี้นะแบบอืมภูมิใจอะอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างประโยคค่ะมุสุเมะวะสปีจิไทไกเดยูโชชิตะโนเดโอกาซังโมฮานากะทะไกก็จะแปลว่าลูกสาวเนี่ยชนะเลิศการแข่งขันผู้สุนทรพจน์เนาะคุณแม่เนี่ยก็พลอยที่จะภูมิใจไปด้วย ภูมิใจที่แบบว่าจมูกสูงไปด้วยเนาะแบบเชิดได้นะ ส่วนข้อถัดมาค่ะฮานากะมาการุ ฮานากะมาการุ มาการุเนี่ยมันแปลว่าโค้งหรือว่างอใช่ไหมจมูกงอ จมูกงอคืออะไรอะไปทำศัลยกรรมมาแล้วแบบจมูกเบี้ยวจมูกงออย่างนี้หรอไม่ใช่นะคะ อันเนี้ยหมายถึงว่ามันเหม็นซะจนทนไม่ได้ค่ะ เหม็นจนแบบจมูกงอเลยอะ <laughs> คือมันคงเหม็นมากจริงๆนะอ่ะยกตัวอย่างประโยคค่ะนัตโตวะฮานากะมาการุโยนะนิโอยกะซึรุนัตโตวะฮานากะมาการุโยนะนิโอยกะซึรุถั่วนัตโตะเนี่ยถั่วเน่าเนี่ยมีกลิ่นเหม็นที่แบบเหม็นจนจมูกงอเลยอะเหม็นมากเหม็นจนทนไม่ได้นะเออนี่ใช้ได้นะแต่เราอาจจะไม่เคยได้ยินกันใช่ไหมล่ะถ้าเหม็นก็คือแบบคูไส้อะไรไปเลยนะเหมือนอธิบายมากขึ้นมี feeling คำว่าเหม็นมากขึ้นนะถัดมาค่ะคำที่สามฮานาเดะวาราอุฮานาเดะวาราอุแปลว่าหัวเราะด้วยจมูกมันคือยังไงแบบ <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหมเออหัวเราะ <laughs> คือไม่ได้หัวเราะแบบฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยออกมาไงหมายถึงยังไงคือหัวเราะอีกฝ่ายที่แบบรู้สึกมองอีกฝ่ายว่าต่ำกว่าเราอะคือเราเหนือกว่าแล้วเราก็แบบ <laughs> อย่างเงี้ย <laughs> เมออ่ะยกตัวอย่างประโยคค่ะこの間のテストが簡単すぎて鼻で笑ったこの間のテストが簡単すぎて鼻で笑ったแปลว่าการสอบครั้งที่แล้วอะมันง่ายเกินไปจนแบบหัวเราะด้วยจมูกเลยแบบว่าจนหัวเราะแบบ <laughs> เปิดข้อสอบมาแล้วอุ๊ยง่าย <laughs> ทำได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะต่อมาฮานานิสึกุ 鼻に付くนะคะ แปลว่าติดจมูก มันหมายถึงว่ากลิ่นมันติดจมูกอะเนาะ อันนี้คนไทยก็ใช้เหมือนกันใช่ไหม ยกตัวอย่างประโยคค่ะ隣の人のきつい香水の匂いが鼻についたแปลว่ากลิ่นน้ำหอมที่มันรุนแรงมากๆของคนข้างๆเนี่ยมันติดจมูกฉัน ถัดมาค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพฤติกรรมที่หลายๆคนเคยทำนะคะ ก็คือ 鼻歌 鼻歌นะคะ แปลว่าร้องเพลงด้วยจมูก มันคือยังไงเอ่ย ก็คือแปลว่าฮัมเพลงนั่นเองแบบ อะไรเงี้ยเนาะ เออ คือแบบว่าเหมือนเสียงมันจะออกจากทางจมูกมากกว่าใช่ไหมล่ะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ彼は一人で鼻歌を歌っている彼は一人で鼻歌を歌っているเขาเนี่ยฮัมเพลงอยู่คนเดียว ถัดมาคำสุดท้ายแล้วค่ะ คือคำว่า 鼻声鼻声นะคะ คำนี้ก็ตรงตามตัวคันจิเลยก็คือจมูกกับเสียง แปลว่าไงดี มันคือเสียงที่มันขึ้นจมูกอะค่ะ เคยได้ยินคนที่แบบว่าพูดด้วยเสียงที่มันขึ้นจมูกอย่างนี้ไหมคะ <laughs> เสียงมันจะแบบว่าเล็กแหลมขึ้นเนาะ คือคนญี่ปุ่นหลายคนอะมักจะมีเสียงที่ขึ้นจมูกนะ โดยเฉพาะผู้หญิงเลย ยกตัวอย่างประโยคนะคะ <laughs> ประโยคค่ะก็คือ彼女の話し方はおかしな鼻声だ彼女の話し方はおかしな鼻声だแปลว่าวิธีการพูดของเธอเนี่ยมันเป็นเสียงขึ้นจมูกที่ประหลาด วันนี้นะคะก็ฝากคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าฮานะเอาไว้นะคะ ที่แปลว่าจมูกนั่นเอง มีหลากหลายจมูกเลยใช่ไหมจมูกสูงมีความภูมิใจ เสียงฮัมเพลงก็คือฮานะอุตะอย่างนี้ใช่ไหมก็ลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไปดูในอนิเมะดูในซีรีส์ต่างๆ แล้วเจอก็จะได้จำได้มากขึ้นด้วยเนาะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของอิจิบังไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย